เออ972เฮ็ดข่อยว่าสั่นเต็มตีนเลยว่า
เจ้าลันว่าบาปแต่ลูกเนาะเจ้าเนาะ
ไอ้ตักมาตักตำมาทั่วมากินแล้วมันก็
พากระเมนกันตอบมาได้เลยได้เลยเพิ่นแล้วนะ
อ่ะ มาที่วังปู่ก็ต้อนรับด้วยตำถั่ว
เห็นดีนะมันเลยเนาะ
ว่าแต่ที่จะกินตำทั่วข่อยบ่แล่นมาไกลปานนี้เด้อ โอ้ย
ยวนอุดรกับบ่อึดติ
พ่อข่อยโครงการพันล้านอยู่หั่นน่ะ
แมน
ปลูกทั่วนี่บ่
เออ
เออเออเออ
หมากอันนั้นเด้
เลี้ยงเป็ดพร้อม
ฮะ
หมากอัน
เสาวรสเสาวรสอ่ะ
เออแต่ว่ารถน่ะเด้
โอ้ข่อยตัดทิ่มเบิดแล้ว
เอาบ่
อ้าวทำไมอ่ะ
ปุ่นสิเฮ็ดไอ้
ตำถั่ว
ข่อยสิเฮ็ดไอ้อันนี้เถียงนา
อ๋อ
เฮ็ดเถียงนาหน่อยสาไว้น้ำกลางทุ่งผมกำลังขุดสาไว้น้ำอยู่ตอนนี้
โอ้
อ๋อโครงการพันล้าน
สุดยอดสุดยอด
โครงการพันล้าน
อ่า
พอจะทดเราปลูกบักทั่วอยู่
เออ
เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อยเร็ว สองหนุ่มเจอกัน
มาถ่ายนำถ่ายนี่กระโดดพูดนั่นกระเก่งหนาอยู่
เก่งหนักเก่งโก้ลูก
ปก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 
กระถ่ายนำพวก
อันนี้ก็ถ่ายคือกันนี่
เออกระบอกข่อยก่อน
อากาสัมอากาสัมภาษณ์แม่ผู้
เออ
กระบอกข่อยก่อนข่อยจะได้คำแมวทองไหม
เออเออ ท่านนะฮะ เชฟเสือลุย
อ้าว
กาลียังมาปิดประเด็น
เออไม่กันแบบ
เรื่องกะปิ
เชฟเสือไม่พอเชฟจ่าด้วย
ที่มาทายโคก
เออจ่ากินแต่ตำมะฮุงอะไรจ่านะ
เอ้ย
ปลาแดกแซ่บเด้อ
จ่านี้ จ่าได้ยิ้มเลยนะ
ปลาแดกนัวเด้อ
จ่าได้ยิ้มตั้งแต่เปิดซองแล้ว
มาวันไหนต้องตำตลอด
ปลาแดกนัวเด้อ
โอ้ยดีใจกับจ่าเนาะ ยิ้มตั้งแต่เปิดซองแล้วโหยเรานี่ก็ดูทุกคนเลยนะ
ภาษาเซอร์ไพรส์ภาษาเซอร์ไพรส์
ตกใจเนาะจ่าเนาะ
ภาษาเป็นไง
นะ
ภาษาก็ยิ้มด้วยใช่ไหมของภาษาน่ะ อันไหน
ของภาษาแต่ผู้แล้วแต่ก่อนปีใหม่แล้วเนาะจ่า
อ๋อภาษาก็ได้
ของจาน พายไปพายมาอยู่นี่จน
เออเออ
อันนั้นแล้ว
เหรอ
เออ
โอ้ย
มาใส่หลายละ
เออ
อัน
อืม
ยายกี้ขอน้ำกินแน่ข่อยผมไม่น้ำกิน
<laughs> เป็นตาลิโตนแต่ย่าเอ้ย
มันคือแห้งคือแรงเลยเดี๋ยวนี้ข่อยถามเลย
เอ้าเสียงใครคุ้นคุ้น
จัก
เอ้าเอชิด
แขกมาแต่ไหนบุนี่
มันคือแห้งคือแรงเลยข่อยมาจะหากินน้ำข่อย
เอ้าเจ้ามาไหว้ปู่
เอา
ไป
บ่นี่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์มานี่
กันไปกัน
เอชิเลอนี่นะ
ข่อยมาหาพระเขมร
อ๋อมาพระเขมรป้า
เจ้าว่าบาปโลกไปละเด้อ
เอาลูกเจ้าบ่
โอ้ย
ย่านี่ค่ะกองเจ้ามาพี่
เอชิดมาธุระก็เลยแวะมาไหว้ปู่
แม่มันในกล้อง
มาใส่คนละครึ่งนี่
มาเที่ยวมายำมาเยี่ยมมายำ
มาเยี่ยมมายาม
เจ้าก็อย่าว่าโพดหลายเห็น
ใช่ว่าอัน ใช่ว่าเสี่ยวชัดลง
สภาลูกพี่อะไร
สั่ง
รอช่างก่อน
สั่งว่าเย็นเย็นจักหน่อยกัน
โอ้ยดำปานนั้นก็ยัง
โอ้ย้
โอ ยเสิร์ฟ
อยากเห็น
น่ะ
น้ำ
ซ้ำใดล่ะติ
อ่ะมาเอ
เอาแล
สั่งว่ามันฮ้อนอยู่
้ยน้อง
้ว
สาธุได้กินแล้วจังเถื่อ
หนู จ้ะ
สั่งว่ามันฮ้อน
ข้อแหมข้อแห้งมาเหรอยาย
บ่ฮู้ บอกของเหี่ยวของเหี่ยวมาแต่สิเลย จากพระอยู่ไสมาจากหาพระบ่นี่
บอกว่าจะไปหาพระ
เออ
ท่านได้ไป
จะไปหาพระ
อ๋อ
นั่นได้ไปก่อนเลยแวะมานี่ก่อน
ถ้าได้ไปแวะมานี่ก่อน
เออ
แวะมาไหว้ปู่ก่อนนะชิดเนาะ
แวะมาไหว้ปู่
มาแล้วบ่เห็นไผ
เออ
สิว่าสู่ฟังเมื่อวานถึกเลข
ว้าย
อ้าว
เออเมื่อวานถึกเลข
อีหลีติ
เลขหยัง
ถูกหลายบอก
ว้าย972พุ่นแล้วเต็มตีนเลยเหรอเอ้อ
โอ ย
บัดนี้ก็เลยเดี๋ยวมาปรึกษาพระได้บัดทีนี้
เออเออ
บ่สิเฮ็ด
มันบ่พอใจ ที่เร่งศาลาเพิ่นไว้ตอนนี้
อย่าว่าได้ศาลาอีกนั่น
บ่
เร่งศาลาเพิ่นไว้โทรหาเพิ่นแล้วหลวงพี่ศาลาเหลืองๆเรียกไฟแนนซ์ถ่าข่อยโลดว่าสิ
เจ้า เออ มายามใด
เออ
เอาแต่ศาลาแล้ว
มาย่ำใดก็เร่งแต่ศาลาหลวงพี่เพิ่นล่ะ
บ่ไหวได้แนวนี่
บ่
โทรหาแล้ว
โทรหาแล้วว่าไง
เออหลวงพี่เอิ้นไฟแนนซ์ถ่าโลดมาเถอะเร่งศาลาไว้แล้ว972เฮ็ดข่อยนะวะ
บอกถูกอยู่หาบ่พอใจ
เออ
ศาลามันได้หน่อยเอาโบสถ์โลดนะ
ไม่คอยก็บอกว่าคอยก็ดีใจเนาะ
อยู่ วัดหันบ่มีโบสถ์ไง
อ่า
เออ
โอ
โทรหาพ่อใหญ่ป่านพร้อมพ่อใหญ่ป่านเอ้ยจังไดศาลานี่วะ
้ อ่า
972เฮ็ดข่อยแล้วเด้
เออ
<laughs>
นั่นแล้วอย่าเก่ง
โอ
972เต็มตีน้เลยแม่เอ้ย
เต็มตีแม่เอ้
เจ้าอย่าเก่งเขาสิ
เออ
ยตายแล้ว
ว่า
สิเว้าสู่ฟัง
ลูกเอ้ย ตายแล้วลูกเอ้ย บ่พอใจเขานี่ชุด
วันนี้ทำ
เร่งบ่แล้วขึ้นฮอดพระเขมรพุ่นแหละ
สัญญาแล้ว ว่า
ลูกไม่ใหญ่
เออ
ว่า
สาลูกไม่ใหญ่สา
เอาหยังกับเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่เด้อ
ว้ายแม่ก็สิมาน้องมาแนงมับอยู่พุ่นแหละว่ะแม่เพิ่น
คอยก็กำลังจะบอกว่าชีสโอ้โหถูกขนาดนี้นะทำไมเลี้ยงสวไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อืม
เร่งศาลาหลวงพี่นุไว้แล้ว
โอ้ยบ่
มาหายามใดนี่มีแผนตลอดเนาะ
มีแผนตลอดแหละ
เออเออเออ
เออ
มาเล่นมาเที่ยวแถวนี้ซื้อดอก
บัดนี้ บัดนี้น้องเพิ่นกันเลียนแบบได้บัดนี้
บ่น้องน้องใจ
เออ น้องสาวเพิ่นน่ะเด้
บ่
พาไปหาพระกันมายืมศาลาไปจำอีกแล้ว
โอ้
บ่
ยากับเอชชิดเนี่ยหน้าคล้ายๆกันเลยเหมือนแม่ลูกเลย
โอ้ยจะสิให้เป็นลูกแล้วเถอะ เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ไข่เดี๋ยวก็ดากทะลุอยู่หั่น
เออ
เอา
โอ้ย
จะเที่ยวข้าวจะโรงพยาบาลบ่
อย่างขั้นปัว
ใจแข็งดิ
เอาจะได้ลูกชายจะได้เบิ่งดูแลลูกแม่นะเนาะ
โอ้ยตาย
เออ
ปลาแดกใส่ที่หลัง
โลดสิ
แต่อยู่เฮือนกับไปแห้งน่ะไม่ใช่อันนั้นน่ะอันไม่ใช่ย่อยหั่น
โอ้มากอกอยู่พุ่น อยู่หน้ารถพุ่น
แต่อยู่เฮือนกันสิข้านเว้าน้ำกันไปแห้งกันก็จะสิให้มีดูแล
เออ แม่ยายย่อยเป็นจังไหนสบายดีบ่ชิด
อันแม่เฒ่าๆนี่หั่นน่ะ
บ่โอ
แม่ยาย
้
จะฝากใส่ปลาแดก
แม่ยายสบายดีบ่แม่
บ่ใส่ภาษาโอ้ยบ่ทันได้
สบายดีอยู่เนาะแม่ยายย่อย
โอ้เราลงมันลืมแล้วเรา
เออแม่นหั่นนะ
บ่
อันไปเมื่อแล้ว
อ๋อ
แม่นเท่าเฮานั้นแหละ
แต่มานี่กันยังมาเฝ้าๆเด้
อ๋ออ๋อ
กาบาหลงบอกหลวงพี่เรียกไฟแดนถ่ารถว่าไง
อืม
เส้นสัญญาเรียบร้อยกับที่เมื่อ ได้เงินแล้ว <laughs> ฝ้าไปจ่ายค่าเลขเดี๋ยวเจ้ามือเขาสิมา
เออเออ
แต่เลือกตั้งอบตเมื่อกี้เนี่ยก็แจกแต่ใบปลิวยังปะ
เออเออเออ
ยางเต็มเลย
เออ บ้านอื่นเป็นพันสองพันบ้านข่อยไม่แต่ใบปลิวยังวะห่วย
เออบ่ตายก็รอแล้วจะใบปิวเว้ย
เว้าเหรียญซื่อๆเด้อ
เออเออเบาเรียนเบาเรียน
เรื่องอบต
เว้าบาปเขาเลยปะ
ว่าเป็นแต่หัวเนาะ
เว้าเหรียญซื่อๆครับเว้าเหรียญซื่อๆ
ก็ว่าได้น้ำเย็นอยู่บ่จะหาก็เห็นน้ำเย็นอยู่เลย
อืม
น้ำเย็น
เอา
วัดกอกมาแล้ว
ข่อยก็เงินจะดอก
อืม
ข่อยเอายาชีเว้าก็เว้าเด้อ
ว่าจังไรบัดนี้
เออแต่ตามาเนี่ยเจ้าล่ะเอาน้ำมาให้ข่อยกินเนี่ย
จริงบ่
บ่
เออข่อยมานั่งอยู่นี่เหงื่อแตกซาๆเขาเจ้าก็บ่แนมข่อยแหม
ก็เอากาแฟไปให้เราดิ
โอ้เอากาแฟไปให้แล้ว
เอากาแฟไปให้เราดิ
กาแฟบอกว่าเอาอีหยังก็แบ็คน้ำผึ้งมะนาวใช่ปะ
เออ
โอ้ยได้แต่แบ็คกับน้ำผึ้ง
แสดงว่าพ่อ
มันเป็นจังได
บักนาวหาย
มาสองบ่
อุ้ยได้ทั้งน้ำปิ่นบ้าขอบคุณครับขอบคุณ
อืม
ย่างไปว่าสิไปนั่งเล่น
เอา อืมอีแม่เสิร์ฟน้ำให้ลูกเออเอา
แล้วตัดกำลังข่อยได้อย่างข่อยอยากกินตำบักทั่วแล้ว
เออเออ ตอนนี้ภาษากำลังตำถั่วแล้วตอนนี้
อันย่าชิ
เออ
เดี๋ยวปลายเดือนนี้คอยสิสูบน้ำสาหน้าบ้านคอย
อืม
บ่
เจ้าไปอัน เก็บเอาปลากี่เดือนเด้อ
หายเห็นที่ปูผ้าไปก็ไปแล้วเนาะ
อืม
ถามน้องสาวโตผัด ปันมรดกบ่ล่องตัวมาบ่ได้ว่าซั่น
ว้ายมันท่านไอ้มรดกมันตัดไอ้นั่นท่านได้มือว่านโทรหามัน
มันว่าปะ
มือว่านโทรหามันคอยให้ได้กลับอยู่อ้ายมันว่าเอ้าแล้วบางเมื่อมันสิเข้าเฮือนได้จังได๋จังซี่
อืม
ประดาฝากไว้ให้
จ้าอ๋อประดาฝาก
มันว่า
มรดก
มรดกหลายกะละย่าเอ
ตกทอด ปิดประตูยามแลง้
ยปันเดียวบ่ลงโตว่าซั่น
จ้า
นั่น
โอ้บ่ทันได้ใส่
อืม
มรดกหลายๆ
เอ๊ะได้ข่าวว่าชิดจะช่วยเ
เออ
เห็นบอก
ก็บฉัตรก่อนใช่ไหม
เอ้าก็ไปเอิ้นคนมาทำแหม
เออโอ้ดีใจหลายเนาะมีผู้ชายเพิ่มจะได้ช่วยยกฉัตร
ซิม ย่ามาซิมแม่
มันบ่ได้ยากเลยล่ะก็ปล่อยตึมลงหันปีหน้าเฮ็ดใหม่ซั่นตัว
เอา ปล่อยตึมบอก
เนาะ เนาะพี่เสือ
เออ
แกเสือกน่ะถีตึมลงหันปีหน้าเฮ็ดใหม่เด้อ
เออ เจ้าต้องบอกอีเมไปเรียกลูกชายเฮ็ดตอนใด
ลูกตาก็เมาข้าง
บอ
ซัวหลายตายซะ
เมาข้าง
อืม
ลูกชายเจ้าหั่น
ลูกแก้วว่า หนึ่งเบียร์สองยาดอง
เออ
เออ
สามรีเจนซี่บอกคนว่า
เออ
เอาอืม
ตายเมื่อคืนนี่ข่อยมันว่า
อืม
สร้างบ่ตาย ไปมันมาสิได้เอาลงซอยแล้วก็สิได้ไปอัน
อาพระ
เจรจากับไฟแนนซ์ ลุงพี่เอิ้นไฟแนนซ์ถ่าข่อยแล้วเด้
กินข้าวก่อนนั่นภาษาตามมาครัวสู้กิน
โอ้ย พระเขมร
เออภาษา
อยู่
สิพานอยู่บ่
ตามมาถู
ว้ายพาเขมรกับบ่ไปหยังข่อยเป็นคนไทยข่อยเอิ้นพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่ป่านไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันเด้อมื้อแลงว่าซั่น
เออเออ
เอิ้นเดี๋ยวให้หลวงพี่